ไม่ว่าจะสร้างภาพยนตร์มาสักกี่รอบตัวเอกของตำนานเรื่องไซอิ๋วก็ยังคงเป็นเฮ่งเจียนะคะลิงที่ฉลาดปราดเปรื่องและยังต่อสู้ได้เก่งกาจค่ะ นี่จึงเป็นหนึ่งในความนิยมและสะท้อนมุมมองของชาวจีนที่มีต่อลิงได้เป็นอย่างดีแต่กลับเป็นที่มาของปัญหาในปีนี้ค่ะเพราะว่าพ่อแม่ชาวจีนนั้นต่างวางแผนที่จะมีลูกกันในปีวอกจนล้นโรงพยาบาลเลยนะคะ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่นปักกิ่งค่ะโรงพยาบาลนานาชาติเป่ยต้าเคยรองรับการคลอดบุตรได้ราว 170,000 คนในปีที่แล้วแต่พอมาปีนี้นะคะเพิ่มมากขึ้นเป็นถึง 400,000 คนแต่มีเตียงสำหรับคนไข้อยู่เพียงแค่ 380,000 คนเท่านั้นค่ะ ความเชื่อเรื่องปีนักษัตรนั้นยังส่งผลต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วที่ชาวจีนไม่น้อยนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการคลอดบุตรเพราะสัตว์ประจำปีนักษัตรคือแพะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความยากลำบากค่ะพ่อแม่ที่พร้อมแล้วจึงก็วางแผนที่จะมาคลอดในปีนี้แทนประกอบกับนโยบายลูกคนที่2ของรัฐบาลค่ะทำให้เกิดปรากฏการณ์เบบี้บูมขึ้นโดยอัตราเด็กเกิดใหม่ในปีนี้นะคะก็พุ่งขึ้นสูงเกินจากที่สำนักสถิติคาดการเอาไว้ถึง3ล้านคนอีกทั้งแผนกสูตินารีในจีนค่ะเป็นแผนกที่ขึ้นชื่อว่ามักจะเกิดปัญหาระหว่างแพทย์กับคนไข้มากที่สุดก็เป็นเหตุให้มีแพทย์เหลืออยู่น้อยนะคะซึ่งส่งผลต่อภาวะแออัดอย่างมากในโรงพยาบาลค่ะ